ป้ารู้สึกตื่นเต้นนะครับ งานเนี้ยตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นนะพี่มันเกิด
เดี๋ยวเขาจะให้ป้าเนี่ยเดินพรมแดนนะ
โอ้โห
แล้วก็เดินเข้าไปในโลงศพ
อุ้ยเดินใครลง
ก็เผาไงป้า
เอาใคร
เผาป้าไง
เอาพี่นะ
ป้าตื่นเต้นไหม
เราเป็นลูกพ่อแม่ที่มีตระกูล
ป้าป้านี่คือ ป้านี่คือครั้งแรกใช่ไหมที่หนังที่ป้าเล่นน่ะใช่ไหม
จ้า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 
เรื่องเสือเผ่น แล้วป้าจำได้ว่าป้ารับบทเป็นอะไร
จำไม่ได้เลยพี่
อ๋อโอไง อาจำได้ยัง หาเล่นเองเออเองไม่จำไม่ได้แล้ว
ชีวิตเราจะ เป็นอะไรอะไรพระสอนจิตใจเรา
ป้าตื่นเต้นนะดูนะมองดูอ่ะตื่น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 เต้นไหม อ่าเดี๋ยวจะมีนักข่าวสัมภาษณ์ป้าป้าจะพูดว่าไงคำแรก หืม
เขาถามมายังไงก็จะต้อง
อ่า
ป้า
สมมุติเนี่ยผมกำลังเป็นนักข่าวนะซ้อมก่อนซ้อมกันนะซ้อมกัน
ไม่ใช่แล้วค่ะ
ซ้อมกัน
ซ้อมก่อน
พี่โน
คุณรัตนาคุณรู้สึกไงที่ได้เล่นหนังเรื่องนี้
ก็รู้สึกดีมากเลยที่มาได้รับเหตุการณ์เช่นนี้
ป้าเป็นนางเอกเหรอพี่
นี่นี่นี่เขากำลังสัมภาษณ์อยู่แป๊บนึงนะ
อ๋ออ๋อโอเคค่ะ
เออคุณอย่ามาขัดนะเพราะว่าเขาเป็นซุปตาอ่าแล้วได้ข่าวว่าเขาติดต่อคุณเรื่องที่สองแล้วคุณรู้คุณรู้หรือยัง
อ๋อ
ไม่ไม่ทราบเลยค่ะเพราะอยู่บ้านเนี่ย
อ๋ออยู่เอาไม่คุณไม่มีเบอร์ติดต่อคุณเหรอครับ
เรา เออ เรา
และตอนนี้ถ้ามันมีสินค้าตัวไหนเขาสนใจจะติดต่อคุณรัตนาเนี่ยติดต่อไปที่ไหนได้ครับ
ก็ที่บ้านนั่นแหละค่ะ
มีบ้านเลขที่ไหม
ห้าสิบหมู่สามตำบลลงช้าง
อำเภอ
พรหมบุรี
จังหวัด
สิงห์บุรี
เอ้าแต่ปัจจุบันคุณมาอยู่บ้านหมอปลาไม่ใช่เหรอครับ
โอ้ยใครพามาอยู่นี่ล่ะคะ
ใครพิมพ์มา
พระพระสงฆ์เขาคุยกับเราตลอดชีวิตเลย
แล้วมีเบอร์โทรติดต่อไหมงานอ่ะ มีมีเบอร์โทรติดต่อคุณไหม
เพราะปกติแล้วไม่ใช่เป็นคนติดต่องานต่างๆไม่เคยเลยค่ะเพราะเราอยู่
อ๋อ
อ๋อ
บ้านตลอดชีวิตใช้ชีวิตดีงามพระสงฆ์
อ๋อคือ ถ้า
ค่ะ
รู้เรื่อง
ถ้าจะไปหาคือต้องไปหาที่บ้านเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
และถ้าเขาอยากจะโทรศัพท์คุยกันคุณได้ไหม
โอ้ย <laughs> บ้านหนูขายของค่ะ
ไม่มีไม่มีเวลาคุย
ไม่ค่อยมีเวลาแล้วเพราะว่าขายกันรวมพี่น้อง
อ๋อ
สามคน
ธุรกิจเยอะอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ขายของบ้านเยอะเลย
อ๋อ อ๋อดีมากค่ะ
เนี่ย เมื่อเมื่อเมื่อแล้วคุณมีผู้จัดผู้จัดผู้จัดการยังมีผู้จัดการหรือยัง
อ๋อไม่
นี่นี่นี่หนูเป็นผู้จัดการได้ไหม
<laughs> เพราะว่าเราไม่ได้จ้างผู้จัดการเพราะบ้านเรามีพี่ชายแล้วที่รู้เรื่องอะไร
อ๋อตายเลยไม่จ้าง
อ๋อ
ดีๆ ในบ้าน
นี่ผมกำลังเป็นสื่อสัมภาษณ์นะว่าเขารู้สึกยังไง
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเขาติดต่อคุณน่ะไปเดินแบบในสวนอ่าเสือเนี่ยคุณไปไหมครับ
ไม่ไปละค่ะ
ทำไมครับ
เพราะว่าพระก็คุยกับเราหลายๆเรื่องแล้ว
ไม่ก็เอาพระไปนั่งด้วยคือให้พระอยู่ข้างหน้าสวนสัตว์
พระนั่งด้วยเลย
แล้วคุณไปคุยกับเสือถ้าเสือแดกคุณปั๊บพระก็สวดเลยไงครับ
สวดไปเลยใช่ไหมคะ
โอ้ อย่าพูดอย่างนี้นะคะเด็กๆ
ไม่สุภาพต้องพูดเพราะๆค่ะ
<laughs> เราอะเป็นพยาบาลนะชีวิตจริงอะ
อ๋อ
พี่โนดเป็นตำรวจ
เรื่องนี้เล่นยากไหม
ออไม่ค่อยได้เล่นนะคะ
ไม่ที่เล่นมาเย็นยากไปอย่างเงี้ย
ก็ก็พอประมาณค่ะ
พอประมาณฝีมือใช้ได้คือแบบมืออาชีพไง
พอประมาณ
นี่น้องรู้ไหมบ้านเจ๊ขายของเต็มบ้าน
เป็นมืออาชีพ ค่ะ ขายดีไหมคะเจ๊
ดีค่ะ
เฮ้ยคุณจะนอกประเด็นกูกำลังผมกำลังสัมภาษณ์
อ๋อ อ้าวก็พอดีเขาแบบเขามืออาชีพ
ตำรวจก็เยอะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจะถามหน่อย
จ้า ค่ะ
เนี่ยมันมีโลงศพเขาติดต่อให้คุณเป็นพรีเซนเตอร์คุณจะเอาไหมครับ
ไม่ค่ะ
สวนจระเข้
ค่ะ
เขาจะจ้างคุณไปเป็นอาหารให้จระเข้คุณคุณคุณสนใจไหมครับ
ไม่สนใจค่ะ เราเป็นพยาบาลรู้เรื่องดีค่ะ
ถูกต้อง
อ๋อไม่เอาทำไมคุณรับงานยากจังเลยครับ
อ้าว เรารู้สิเหตุผลในงานการนั้นประเภทไหน
แล้วคุณเหมาะกับกับงานประเภทไหนผมจะได้บอกลูกค้าถูก
เออ
เพราะไม่ต้องถามเรื่องนี้นะคะส่วนตัวทางบ้านเราเยอะมากมาก
เลือกงานใช่ไหมคะเลือกงานไหม
ใช่ใช่
ออกเป็นคนเลือกงานนะคะ
พี่ชายเราเป็นตำรวจที่นู่นไง
ถูกต้องค่ะเจ๊เยี่ยม
มากันที่บ้านกันหลายคนเลย
แล้วถ้าเรื่องใหม่ขอให้คุณเป็นเมียเออตัวโกงคุณคุณรับไหม
คุณจะถามอย่างนี้นะ เพราะว่าพระสงฆ์พูดคนที่มาพูดกับคุณนี่คือหยาบคายอย่าอย่ารับอะไรเลยนะ
อ่าถ้าให้เป็นนางเอกเอาไหมให้เป็นนางเอกเอาไหม
ไม่นะคะที่บ้านเราเยอะเลย
แล้วคุณจะเล่นบทไหนคุณจะเล่นบทไหน
เออไม่ต้องถามเรื่องนี้นะคะ
ไม่ก็ผมจะติดต่องานให้คุณไงครับ
เออไม่เอานะคะ
ไม่คุณจะเล่นบทไหนถนัด
อย่ามาจิ้มอย่างนี้สิคะ
ไม่ได้จิ้ม
ค่อยๆ
ผม
โอ้
ค่อยๆค่ะ
อยากจะถามว่าคุณถนัดเล่น
ยทำ ทำซะแรงเลยน้อง
ไม่ได้ค่ะสุภาพหน่อย
ไม่คุณจะเล่นบทไหนครับ เห็นไหมครับนักแสดงของเราอ่ะโต้กลับ
ค่ะ
ชายเรา
ทุกดอก
ต้อง
ตำรวจ
ไม่แล้วคุณจะเล่นบทไหนอ่ะ
เลือกนะเจ๊เนาะ
จิ้มแรงเจ็บมากเลย
เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บ
ไม่ผมถามคุณจะเล่นบทไหน
โอ้ยไม่เป็นอันคิดอะไรที่ไร้กาจในบ้านเลยนะคะ
อ๋อ
คุณจะเล่นบทไหน
ไม่เล่นราคาที่บ้านขายของเต็มเลยน้อง
รวยอยู่แล้วเนาะ
อืม
เลือกได้ค่ะ
อืม
เจ๊จุกเจวัฒนาดานัยมาโนด
สัมภาษณ์
ค่ะเจ๊ทานขนมก่อนไหม
อย่าลืมนะครับวันนี้ป้ารัตนามาเปิดตัวรอบสื่อมวลชนเรื่องเสือเผ่นฝากติดตามเสือเผ่นทุกโรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์นะครับย้ำครับในเครือเมเจอร์หกเมษายนครับถ้าเมตตากับป้ารัตนานะครับหรือน้องอามแนะนำครับให้ไปดูเสือเผ่นหนึ่งฮะเรื่องนี้ผมบอกแล้วว่าฮาจนฟันหักดีไหมป้า
อืม
ฮาฮาจนฟันหักไหม
ใคร
ป้า
โอ้ยอันนี้มันหักโดย บริการเราเป็นเช่นนี้
อ๋อ อ๋อมันหักก่อนเล่นหนังใช่ไหม
ไม่ต้องมาถามรายละเอียดถึงเช่นนี้นะ
อ่าป้าฝากฝากดูหนังเรื่องนี้ด้วยฝาก เอฟ ซี ป้าดูหนังเรื่องนี้ด้วย
ฝากหนังเรื่องนี้ด้วยนะคะ
เสือเผ่น
อ่ะก็ดูหนังกันให้สนุกนะ จะจะอวยสวดอวยพระพรให้พระอวยพระพรอย่างมากมายมหาศาลต่อคนที่มีจิตใจที่งดงาม
ครบนะเอาเมื่อกี้แกบอกว่าครบแล้ว
บอกเบอร์ห้า
แกแล้วแกแกไม่ต้องทำก็ได้ถ้ายังไม่ครบอ่ะ
โอ้ย ก็ยังไม่ครบ
ให้ยกมือถ้าครบ
ก็นึกว่าครบแล้วเออ
บอกให้รู้ไอ้อย่างนี้คือโอเคไง
ป้า เลขเลขสามนาทีด่าอีกคนถือถือกล้องเนี่ย
ทำอยู่เนี่ย
โอ้ย
อย่างนี้คือโอเคอ่ะ
เจ๊เป็นคนที่ด่าใครไม่เป็นอย่าใส่ความนะคะอันนี้ตัวแปรมือค่ะ
เธอเป็นคนดีเจ๊จะสวดให้
ค่ะจับมือกันหน่อย โอเค
ป้า
ชีวิตบ้านเราดี
ดีมาก
แล้ว
เรียบร้อย
ป้ากินหนมไหมป้ากินหนมไหม
แล้ว แล้วป้าป้า
เจ๊ขอบคุณเจ๊มาก
แล้วป้าเป็นเป็นคนดีไหมอะ
เออ เออ
ดีจ้ะ
อันนี้จะ
ทำไมคนดีต้องด่าคนน่ะ
ยไม่ใช่ด่าทุกกรณีอย่างที่พูดเลยนะ
ทุกกรณี
อ๋อเลือกด่าด้วย
โอ้
ค่ะ
พระจัดสรรเรานะไปสอนเป็นทางการกันหมดเลย
ค่ะ
กินไหม ป้ากินไหม
เดี๋ยวพี่ทานสิค่ะ
ไม่ค่ะเพิ่งอิ่ม ค่ะ
อย่าลืมนะครับเสือเผ่น ป้ารัตนารับบทเป็นผอผอนี่ผัวใครป้า
หัวย่อย เออพูดไม่ได้ทำมือ
ไม่ได้เป็นผัวใครเลยบริสุทธิ์ใจเรียบร้อยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ป้า หลังนี้ใช้เวลาถ่ายนานไหม
ก็แล้วแต่คนเขาจะถ่ายจากเพศไหนนะคะ ชีวิตจริงเรา
ป้าเล่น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 กันกี่บท
ใครให้เล่นกี่บทล่ะดิฉันไม่เย่อเยินอะไรอย่างนั้นนะ
เย่อเยิน
อยู่ในบ้านกันเรียบร้อย
ภาษามือภาษามืออยู่หลัง
เพราะว่าพระสงฆ์เขารู้หมดเลยรับผิดชอบ
ข้างหน้าภาษาพูดข้างหลังภาษามือ
ป้าเล่นบทเป็นเมียพระเหรอ
ไม่ได้เป็นเมียพระแล้วคุณพูดอย่างนี้คุณก็จะตายโดยอัตโนมัติเลย
ก็เห็นป้าพูดถึงแต่พระสองพระสงฆ์
โอ้ยพระสงฆ์ก็คือที่เราเคารพและบูชา
พระสงฆ์คือผัวป้าใช่ไหมตอนนี้
เนี่ย พูดอย่างเงี้ยพระสงฆ์เขาก็สับกระทืบให้เราเห็นเลย
เหรอ ป้า หนังเรื่องนี้สนุกไหม
อืม
หนังเรื่องนี้สนุกไหม
อย่าถามอย่างนี้นะ
อาไม่ถามป้าแล้วถามหมาจากไหนอ่ะ
ชีวิตจริงก็ไปถามหมาคุณดิ
ก็เนี่ยหมารัตนานี่ไง
เดี๋ยวคุณพูดอย่างนี้คุณก็เดี๋ยวพระก็จัดการคุณละ โดยอัตโนมัติเรานะ
จัดการยังไงอ่ะ
พระสงฆ์พูดกับเราหมดเลยใครให้ร้ายกาจเธอยังไงนะผม
พระสงฆ์หรือหรือว่าหรือว่าผัวป้า
ผมไม่ได้ติดตามนะ พระสงฆ์
ผมได้ยินว่าผัวป้าพูดกับป้าไง
เฮ้ยมาพูดอย่างนี้นะพระก็จะฆ่ากันแล้ว
ผมได้ยินว่าผัวป้าผัวป้า
ปากแบบนี้พระสงฆ์ไม่ชอบใจเลย
ผัวป้าเลยเหรอ ฮะ อะไร
หัวภาษาบ้าน ภาษาไทย
ก็มี
หัว
เมีย เมีย
<laughs> อันนี้เมีย
เมียจ๋า
ไม่กอด
คุณไปทำทำคุณว่าเป็นเมียไม่ได้เป็นเมีย
อ่ะ
เออ
ฉันเป็นพยาบาลทุกคนทราบนะคะฉันเรียบร้อยค่ะ
กอดไม่ได้เขาเป็นสาวบริสุทธิ์
เออน้องก็พูดถูกต้อง
ไม่
เออ
อ๋อ
ถ่ายรูปผม
น้องก็เป็นคนดี
ไม่ผมไปถ่ายรูปคู่กับเมียน้อยด้วยไง
อ๋อ
เออ
เฮ้ย
<laughs> โอเค
เราเป็นพยาบาลนะคะพระ
เค
ชอบแรงๆ
รู้หมด
โอเค
พอแล้วไม่เล่นเลย